โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัทคารวะ6จำกัด TUF เสนอ
มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กรายการสำหรับคนที่รักความอร่อยทุกรูปแบบค่ะ และถ้าใครมีแหล่งวัตถุดิบของกินเมนูอาหารท้องถิ่น ร้านที่อร่อยนะคะ ที่อยากให้มาดามตวงตามไปพิสูจน์หรือเยี่ยมชมนะคะ สามารถส่ง SMS มาบอกกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์4ตอง1 288 นะคะ ผู้โชคดี1ท่านจากทางรายการก็มีของรางวัลจะมอบให้ค่ะ นี่เสื้อยืด Limited Edition เลยนะคะ เมนูในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ช่วยลดน้ำหนัก แต่ไม่ลดความอร่อยค่ะ ไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ รายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กวันนี้ มาตามตวงไปตามหาผักอารมณ์ดีที่วังน้ำเขียว อร่อยแบบตวง เมื่อแจ็คแฟนฉันต้องการลดน้ำหนักชิงเงินแสน เลยบุกมาถึงครัวมาดามตวง เพื่อขอเมนูช่วยลดน้ำหนักและอร่อยที่สำคัญไม่อ้วน ทำตามตวงพบเทคนิคเด็ดของเมนูไข่เจียวไชโป๊กินได้ทุกวันไม่เบื่อห้ามพลาดค่ะ
ช่วงมาตามตวง สนับสนุนโดย TUF
ช่วงมาตามตวงวันนี้ค่ะ มาดามตวงก็อยู่ที่สวนผักของลุงไกรนะคะ อยู่ที่วังน้ำเขียวค่ะ เขาว่ากันว่าเป็นสวนผักอารมณ์ดีค่ะ เพราะลุงไกรเนี่ยจะร้องเพลงให้ผักฟังค่ะ แล้วมาดามตวงกินผักของสวนลุงไกรเนี่ยจะอารมณ์ดีหรือเปล่าคะเนี่ย ไปหาลุงไกรกันดีกว่าค่ะ ไปกัน โอ้ยมันจะเดินลำบากยากเย็นขนาดนี้ล่ะ นี่รองเท้าฉันคู่ละ17,000นะเนี่ยว้ายเห็นไหมอีกแล้ว เอ๊ะ ได้ยินเสียงเพลงแล้ว สงสัยจะอยู่แถวนี้แน่เลย
จะ
ลุงไกรขาลุงไกรยูฮู
ฉันยินทนกับ
มาดามตวงมาหาแล้วยูฮู
ประเทศภาคไทยไม่ไหวหวั่น เย่เย่
นี่อยู่นี่เองเจ้าของแปลงผักอารมณ์ดีค่ะลุงไกรขาสวัสดีค่ะ
ดูพวกฉันให้ดี นะ โอ้โอ้ของดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาดามตวงมาวันนี้จะขอให้ลุงไกรเนี่ยช่วยร้องเพลงที่เขาฮอตฮิตกันตอนนี้แน่นอกอ่ะมันยกออกเนี่ยร้องเป็นไหมลุง
แหม
แน่นอก
เพลงมันเกิด
ก็ยกออกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลุงไก่มั่วเก่งนะ
ลุง คนมาที่นี่เนี่ยเขาขอให้ลุงร้องเพลงอะไรที่แบบประจำเลยต้องเจอเพลงนี้ประจำ
ส่วนใหญ่จะเป็น คนไม่มีฟันอะเนาะ
เขามีแต่คนไม่มีแฟน
Apostrophe S ดีมากเลย
มีหน้าละผักลุงแบบถึงสวยเนี่ยลุงรดน้ำตลอด S S อย่างเงี้ย
Take me home country road
อะไร
ไหวไหมไหวไหม
ชอบชอบชอบ
ชอบชอบเลยนะ
ชอบชอบ
Oh Moon House West Virginia
West Virginia
Blue Mountain Shenandoah River
River
Flowers older on the
Than the trees,
the trees, younger than the mountain,
younger than the mountains, blowing like a breeze.
going like breeze, come to road, take me home
Country road, take me home to the place I belong.
to the place I belong, West Virginia,
Oh, West Virginia,
Mountain Mama,
Mountain Mama, take me home,
take me home country road.
country road. ชอบมากมิน่าล่ะคะแปลงผักของลุงไกรเนี่ยดูอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีอารมณ์ดีจริงๆนะคะนู่นๆๆเห็นผักยิ้มเลยน่ะ
เพราะคนปลูกก็อารมณ์ดี
แต่ยิ้มไม่เห็นฟันหลอเหมือนคนปลูกเลยนะ
แต่ถ้าโดนแมลงแทะเมื่อไหร่ฟันหลอเหมือนกัน
ฟันหลอมัน <laughs> ลุงไกรขา
ครับ
ผักที่ลงดินเนี่ยค่ะมันมีความแตกต่างยังไงกับผักไฮโดรโปนิกคะ
ต้องบอกว่าต้นทุนต่ำกินแล้วมันก็หวานกรอบคำว่าดินเนี่ยผักมันจะทนถ้าไม่ได้ปลูกด้วยดินเนี่ย3 วันคออ่อน
คออ่อนคอพับ
นี่15 วันเฉยๆนะเก็บไว้
ได้ข่าวว่าสวนลุงไกลเนี่ยผักเผือกอะไรนี่คนเขาจองกันเยอะแยะมากลุงทำไม่ทันเหรอคะ
การเกษตรมี2อย่างไม่ขาดก็เกินพอดีไม่มี <laughs> นะครับแต่เราก็มีความรับผิดชอบ คือตรงนี้ปลูกตลอดทั้งปีจะได้จะเสียไม่ได้ใส่ใจเพราะเราเอาความสุขเป็นที่ตั้ง
สุดยอดขอกด love เลย love love
<laughs> ขอบคุณครับ
มีเคล็ดลับยังไงในการปลูกล่ะคะเนี่ย
ผักสวยได้ก็คือการใส่ใจดินดีคือดินที่มีหญ้า แล้วเราก็นั่งถอนหญ้าพอเราถอนหญ้าออกซิเจนก็เข้า ใช่ไหมผักมันก็โตเร็ว
วิธีเลือกผักที่ดีก็คือใบไม่ให้ฟันหลอ <laughs> หรือเปล่า
ก็จริงๆแล้วเราก็ตกแต่งอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะจริงๆตรงนี้ตัดไปก็ทานได้เลย
ได้เลยล้างน้ำหน่อยนะเพราะว่าเราปลูกกับดิน ผักที่นี่ส่งออกได้เลยนะครับทานอาหารครบถ้วน
คุณภาพเยี่ยม
นะเพราะเราทำมาตั้ง22 ปีแล้วใส่ใจมา22 ปีแล้ว
ลุงไกลพอทราบไหมคะว่าคนเขาซื้อผักลุงไกลไปเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรทานได้บ้าง
ทานสดก็ได้อย่างบางอย่างก็แกงส้มได้อย่างพวกคอสเนี่ยเอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยบางที่เขาก็เอาไปรองจาน
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะน้ำสลัดสามารถที่จะใช้กับผักทุกอย่างเลยได้หรือเปล่าจริงๆแล้วมาดามตวงขอแนะนำอย่างนี้นะคะว่า น้ำสลัดบางชนิดก็เหมาะสำหรับรสชาติของบางอย่าง อย่างเช่นผักแบบนี้ค่ะ เรียกว่าผัก
เลนลีฟ
red leaf นะคะ ก็เหมาะสำหรับพวกน้ำสลัดน้ำใส แต่ว่าถ้าเป็นแบบผักคอส
ซึ่งใบหนาๆหน่อย
ใบหนาๆหน่อย ก็สลัดน้ำข้นก็จะเข้าได้ดี เห็นผักกาดหอมสวยๆแบบนี้ค่ะ คิดถึงอาหารเวียดนามเลยค่ะลุง มีร้านโปรดที่มาดามตวงชอบไปค่ะ ชื่อร้านวินเนอร์ค่ะ อยู่แถวแยกวังหินนะคะ
ใช่
แล้วก็อาหารที่จะกินกับไอ้พวกผักกาดหอมแบบนี้เนี่ย มันมีตั้งแต่แหนมเนือง
แหนมเนือง
ปากหม้อยวนกุ้งพันอ้อยนะ
แหนมเนือง
เฝอก็อร่อยปอเปี๊ยะสด แล้วก็ปอเปี๊ยะทอดนะ โอ้โห เอาผักแบบนี้นะห่อปุ๊บใส่เข้าปากเคี้ยวกลุ้มกลุ้มกลุ้มโอ้ยสวรรค์จริงๆค่ะ
มีน้ำจิ้มอร่อยๆว้าว
น้ำจิ้มอร่อยอร่อยเนาะขอตัดผักลุงสักครึ่งแปลงเนี่ยค่ะ เอาไปแลกอาหารเวียดนามที่ร้านวินเนอร์ทานหน่อยนะคะ
ได้เลยครับได้เลย
ขอบคุณครับ
แล้วก็เอาอาหารทางวินเนอร์มาแลกกับลุงไก่เนาะ
โอเค ถ้าคุณผู้ชมที่บ้านเนี่ยอยากมาสวนลุงไกรบ้างอะคะ มาง่ายๆมาที่นี่มายังไงคะ
อ๋อก็อำเภอวังน้ำเขียวจาก304ตำบลไทยสามัคคี
ค่ะ
ก็เข้ามา8 กิโลอยู่ซ้ายมือจะมีชื่อฟาร์มเอาเลทศูนย์จำหน่ายสินค้าชุมชน นะครับเป็นการกระจายรายได้นะฮะ
ให้ชุมชน
ครับผม
ลุงค่ะลุงเล่นอินสตาแกรมไหมคะ เดี๋ยวมาดามตวงขอถ่ายรูปคู่กับลุงนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปลง IG ค่ะ เดี๋ยวจะแท็กไปให้1 2 3ลุงขา
ครับผม
ฟ้าร้องแล้วฝนจะตกแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณลุงต้องร้องเพลงฝากคุณผู้ชมนะคะ
มีสุขหรือทุกข์ที่เกิดก็ ให้ลุงลอยให้จันเลี้ยงเป็นเรื่องราว ให้หวนคิด จะพลาดผิด ไม่เพียงเพลิม แต่ลองทำจะได้รู้ว่าเปลี่ยนไป
ช่วงหน้าพบกับแจ็คแฟนฉันที่มาขอเมนูอร่อยช่วยลดน้ำหนักชิงเงินแสน จะเป็นเมนูอะไรอีกสักครู่เดียว
มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก
ช่วงอร่อยแบบตวงสนับสนุนโดย น้ำผลไม้ชบา พนารายจิวเวลเลอร์ส
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอร่อยแบบตวงค่ะ แขกรับเชิญวันนี้นะคะเขาติดต่อมาค่ะว่าอยากให้มาดามตวงสอนอาหารลดความอ้วนค่ะสำคัญก็คือต้องอร่อยนะคะ ถ้าเขาลดใน1เดือนได้10กิโลเนี่ยเดือนนี้จะได้ 100,000 บาทค่ะจากคุณวูดี้เพราะฉะนั้นวันนี้เขามาที่นี่เลยค่ะ ขอต้อนรับน้องแจ็คแฟนบิวค่ะ
แฟนฉันจ้ะพี่ตวง
แฟนฉันละคะเย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ตวง
้สวัสดีค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมมาทำให้เห็นเลยครับพี่ตวงว่าผมเนี่ยนะฮะตลอดสิงหาคมนี้นะฮะผมเนี่ยต้องลดน้ำหนักให้ได้ครับผม10 กิโล
อ่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตชั่งน้ำหนักก่อนเลยแล้วกันเนาะ
เอาเลย
ทำให้พี่ดูเลยนี่นะฮะ ปึ๊บ
ไป ตาช่างแตก
นี่ไง123 โลครับผมตอนชั่งกับพี่วูดดี้เมื่อต้นเดือนสิงหาวันที่1นะฮะหนัก127ครับผม
หายไป4 โลละยังเหลือเวลาอีกสัก3 อาทิตย์ใช่ไหม
ผมก็เลยต้องมาหาพี่ตวงเพื่อจะให้คิดเมนูลดน้ำหนักนั่นเองครับ
วันนี้พี่ตวงจัดเมนูที่เรียกว่าข้าวต้มบุกปลาจักรพรรดิปลาตัวนี้เขาเรียกว่าปลาเต่าเต้ยส่วนอันนี้ก็จะเป็นเส้นบุกค่ะนอกจากมีปลาพี่ตวงเพิ่มโปรตีนใช้หมูด้วยพี่ตวงจะเอาไปผัดใส่น้ำมันน้อยๆค่ะ
ฮะ
เรียกว่าหมูบะเต็งเราจะหั่นเป็นลูกเต๋าอะค่ะ
อ่าฮะ
แจ็คหั่นไปเดี๋ยวพี่ตวงจะหั่นปลาพี่ตวงชอบหั่นให้ชิ้นโตๆเวลากินนะมันเต็มปากเต็มคำมันจะอร่อยกว่าใช่ไหม
ได้เลย ใช่ครับผม
หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะโรยเกลือลงไปนิดนึงค่ะ
ครับ
ของกระดูกปลานะคะก็โรยเกลือไปนิดนึงค่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับผม
ค่ะมาค่ะแจ็คตอนนี้
ได้เลยครับผม
มาผัดหมูบะเต็ง
เอาละฮะนี่เนาะ
อันนี้คือน้ำมันพืชค่ะใส่นิดเดียวในขณะที่แจ็คจะช่วยพี่ตวงผัดอันนี้เราจะเทน้ำซุปลงไปอุ่นรอเลยเดี๋ยวพอเสร็จปั๊บก็จะได้กินปุ๊บเลย
เลิศเลิศมาคุ้มจริงๆอันนี้ก็ใส่กระเทียมก่อนใช่ไหมพี่
กระเทียมค่ะเพิ่มความหอม
โอ้ยกระทะเลิศอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
หอมมากครับผมกลิ่นนี่เตะจมูกเลย ไม่ลดแล้ว
อยู่บ้านทำกับข้าวอะคะ
ไม่เคยเลยครับผมส่วนใหญ่แล้วทอดไข่อย่างเดียวง่ายๆเลย
เราก็ใส่เครื่องปรุงอันนี้ก็คือซีอิ๊วขาว
ครับ หอมน่าทานมาก
ซอสปรุงรส
โอ้ย
แต่น้ำตาล
เอ้ยพี่โอ้ผมไม่กินแล้วน้ำตาลอ้วนนะดิ
มันเป็นน้ำตาลลดน้ำหนักเขาเรียกมอลติทอลรู้จักไหม
อ๋อได้งั้นได้
อันนี้เป็นผงพะโล้
นี่ตกลงคุณวูดดี้แกล้งด้วยเนี่ย <laughs> ให้พี่ตวงมาให้ผมอ้วนขึ้น
ไม่นี่พริกไทย เกลือนิดนึง ซีอิ๊วดำเพื่อสีสันสวยงามนิดนึงเราจะคั่วรวนๆแบบนี้คุณผู้ชมให้หมูเนี่ย ซึมซาบของซอสเข้าไปในเนื้อหมู
ขอพูดเลยนิดนึง
ว่า
ถ้าผมเสร็จภารกิจ100,000ผมได้ปุ๊บ
เอามาแบ่งพี่ตวง
แบ่ง 50,000 เลย โอเคไหม
โอเค
แต่พี่ต้องทำกับข้าวผมกินนะ
ทั้งเดือน
เอาโอเค
โอเค
โอ้ยไม่ลดแล้วหลังจากหมดสิ้นเดือนนี้
เอาเงินวูดดี้ก่อน
<laughs> เอาให้ได้ก่อนเอาให้ได้ก่อน
เอาเงินวูดดี้ก่อนหมูบะเต็งเสร็จแล้ว
ครับผม
อันนี้บุก
เราจะทำไงต่อไปพี่
อันนี้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวต้องไปสับ
อ๋อสับให้เหมือนข้าว
ใช่มา
อ้าว
สับให้มันเหมือนเม็ดข้าวอะค่ะเล็กๆพี่ธงจะหั่นต้นหอมผักชีขึ้นช่าย
โอเค ได้เลยครับ
รอไว้ค่ะ
ไหนๆก็ไหนแล้วเพิ่มมาแล้วกัน
เอาเลย
<laughs> ครับผม ไม่น่าจะอยู่
เอาละ น้ำเริ่มเดือดแล้วต่อไปเราก็จะลวกบุกก็จะเอาบุกใส่ลงไปเลยค่ะ
น่า
น้ำซุปเดือดแล้วนะคะคุณผู้ชมจะใส่กระดูกปลาลงไปก่อน
ครับ กระดูกปลาลงไป
น้ำซุปนะแจ๊ค
ครับผม
พี่ตวงจะใช้โครงไก่3 โครงต่อน้ำ1 หม้อนะคะแต่โครงไก่เนี่ยเราต้องดึงเอาไขมันแล้วก็ล้างด้วยเกลือค่ะแล้วก็ลวกน้ำร้อนที่โครงไก่1รอบทิ้งไป
อืม ฮะ ฮะ
แล้วค่อยเอามาต้มเอาน้ำซุปประมาณ1ชั่วโมงทีนี้บุกเราได้แล้ว
ฮะ
ก็จะเทออกเราต้มน้ำซุปได้ความหวานของกระดูกปลาเพิ่มขึ้นนะคะเราก็จะเปิดไฟให้แรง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 แล้วเพราะว่าอันนี้คือเทคนิคเคล็ดลับทุกอย่างที่เป็นปลาต้องให้สุกโดยเร็ว
อ
นะคะถ้าค่อยๆสุกช้าๆเนี่ยความหวานมันก็จะออกความชุ่มชื้นจากในเนื้อปลาก็จะออกเหมือนกัน
ืม ถูกต้องนี่
อ้าวแจ็คครับตักกระดูกปลาออกเลย
ได้เลยครับผม ปึ๊บ
ส่วนของแจ็คอันนี้เป็นส่วนของมาดาม
ไม่ใช่แล้วครับผมคนละครึ่งครับคุณตวง
<laughs> น้ำเดือดจัดๆแล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะใส่เนื้อปลาลงไปเลย
เพิ่มความหวานนั่นเอง
เพิ่มความหวาน
เร่งไฟแล้วนะพี่เนาะเร่งไฟแล้วเมื่อกี้ ผมตักไอ้อะไรนะบุกรอไว้เลยนะพี่เนาะ
บุกรอเลย ค่ะ
พี่ตวงเน้นบุกหรือเน้นปลา
อันนี้จะเป็นข่าแห้งเราจะใส่เพื่อดับกลิ่นคาวของปลาแล้วก็อันนี้ใส่ตั้งฉ่าย แล้วก็พริกไทยไหมแจ๊ค
แล้วแต่ได้ครับผมได้ครับพี่
พริกไทยนะคะ
ครับ
ปรุงรสในน้ำซุปสักเล็กน้อยค่ะด้วยซีอิ๊วขาว
เน้นนะครับเน้น
สนใจไหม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 
โอ้โหเปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาก้างเกิงไม่เอากระดูก
นี่เลย
เน้นปลาครับผม
อ่ะเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายกระเทียมเจียว
นี่นะครับกระเทียมเจียว
โรย
หมูคือ
บะเต็ง
บะเตงนะฮะ
มาถึงเวลากินแล้ว
โอ้ ย เริ่มเลยนะครับผม
เอาเลย
โอ้ย
เวลากินบุกแล้วมันเหมือนยังไง
รู้สึกว่าเหมือนเป็นข้าวหรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่ามันจะคล้ายๆกันนะพี่แต่พอกินเข้าไปปุ๊บมันเหมือนเป็น
อืม อืมอืม
เส้นนุ่มๆแล้วก็แบบว่าเหมือนเยลลี่นิดนึง
อืม
อร่อยมากครับ
พี่ตรงว่าเนื้อปลาสดๆเนี่ยเนื้อมันเด้งมากเลยเนอะ อ่ะแล้วครับ
ครับผม
จะหมดยัง
เอาพี่ไม่กินปลาเหรอฮะ
ไม่กินทำไมกินเร็วนักอ่ะ
อ๋อ มันหิวอ่ะพี่ไม่ไหวครับ อะไรเอ่ย
เค้ก
นี่
อันนี้คือ passion fruit cheesecake ก็คือข้างบนเนี่ยค่ะเป็นน้ำสวรส
ครับ อือฮึ
แล้วน้ำตาลที่ใส่ค่ะใช้น้ำตาลมอลติทอล
ฮะ
นะคะส่วนตรงฐานเค้กเนี่ยจะเป็นถั่วอัลมอนด์บดแล้วก็ผสมกับเวย์โปรตีนแจ็คกินลองดูซิว่าเป็นไง
ผมไม่เชื่อนะขออนุญาตนะครับผม
หน้าฟิน
อุ้ยเหลือค่ามาก เลิศ อร่อยเพื่อ
เป็นธรรมเนียมปฏิบัติค่ะน้องแจ็คต้องถามว่าเมนูวันนี้อ่ะ work หรือไม่ work คะพูดตรงๆเลย
ในฐานะเป็นเด็กไม่เคยที่จะโกหกผู้ใหญ่อยู่แล้วบอกได้เลยว่าเมนูของคุณมาดามตวง work อะ นี่ work ไม่เชื่อใช่ไหม
เอากลับบ้านอีกไหม
สองกล่อง
เอาละค่ะพี่ตวงก็เดี๋ยวมอบเล่มนี้ให้น้องแจ็คนะคะ
ครับ ครับผม
และเล่มนี้นะคะผลงานเล่มล่าสุดของปีนี้เลยค่ะ
ครับผม
Cooking for Guests น้องแจ็คนอกจากหนังสือ2เล่มนะคะ
ครับผม
วันนี้พี่ตวงขอมอบน้ำผลไม้ชบานะคะให้น้องแจ็คกลับไปดื่มที่บ้านบำรุงสุขภาพนะคะ
ครับ ได้เลยครับ
และนี่ละค่ะแขกรับเชิญพิเศษของมาดามตวงนะคะน้องแจ็คคารมเป็นต่อรูปหล่อพุงกอง
โอ้ยโอ้ย ต้องลุ้นกันครับผม
แล้วช่วยกันลุ้นนะคะว่าน้องแจ็คจะได้เงินแสนจากคุณวูดดี้หรือเปล่าสิ้นเดือนนี้รู้แน่นอน
ได้เลยครับผมและจะเอาเงินแสนมาฝากนะครับพี่ตวง
ขอบคุณครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับพี่ตวงครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้าทำตามตวง พบกับเทคนิคของเมนูเด็ดไข่เจียวไชโป กินได้ทุกวันไม่มีเบื่อ อีกสักครู่เดียว
มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก
ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย ชุดเครื่องครัวสวิลลิง น้ำยาเช็ดกระจกคิงสเตลล่า
ทำตามตรงวันนี้เมนูง่ายๆกินได้ทุกวันไม่เคยเบื่อไข่เจียวไชโป๊ action ไข่เจียวไชโป๊นะคะส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะเทคนิคเคล็ดลับของไข่เจียวไชโป๊นะคะต้องใช้ไชโป๊หวานค่ะใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวค่ะกระเทียมนะคะคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยบอกว่าทำไมจะต้องเอามาผัดให้วุ่นวายยุ่งยากจะบอกค่ะนี่คือเคล็ดลับเลยค่ะที่ทำให้ไข่เจียวไชโป๊ของเรานะคะทั้งหอมกระเทียมค่ะและไชโป๊เนี่ยได้รสชาติแบบเข้มข้นเลยนะคะก็จะต้องเอามาผัดก่อนค่ะพอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะเราจะใส่ไชโป๊ค่ะเราจะผัดไชโป๊กับกระเทียมให้หอมหอมนะคะใส่พริกไทยนิดนึงค่ะ ไข่3ฟองละค่ะ ฟองที่3ตีแบบเจียวธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวไชโป๊เราผัดหอมนะคะเราก็จะเอามาผสมในไข่ค่ะแล้วก็ลงไปเจียวค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ หอมแล้วค่ะ เราคั่วให้แห้งๆนะคะจะดูลักษณะไชโป๊นะคะว่าเขาจะมีเกรียมขอบๆค่ะเอาละค่ะตอนนี้ปิดไฟนะคะแล้วเอาไชโป๊ใส่ในไข่ที่เราเตรียมไว้เลยอะค่ะ คุณผู้ชมจะสงสัยอะค่ะว่า แล้วมาดามตวงไม่เห็นใส่ซีอิ๊วไม่เห็นใส่อะไรเลย ไม่ใส่ค่ะวันนี้ เพราะว่าไชโป๊เนี่ยเขามีความเค็มความหวานมีรสชาติอยู่ในตัวของเขาเองแล้วค่ะถ้าเราใส่ซีอิ๊วลงไปค่ะไข่เจียวของเราก็จะเค็มเกินไปนะคะ แค่เราผสมไชโป๊กับไข่ แล้วเดี๋ยวเราลงไปทอดค่ะ เวลาเราทอดไข่เจียวไชโป๊นะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนค่ะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าไชโป๊มีความหวานค่ะถ้าใช้ไฟแรงค่ะมันก็จะสีไม่สวยค่ะจะสีคล้ำค่ะอ้อแล้วคุณผู้ชมจะถามว่าวิธีเลือกไชโป๊ยังไงใช่ไหมคะไชโป๊ใหม่ค่ะสีก็อ่อนค่ะถ้าไชโป๊เก็บเก่าค่ะหรือค้างปีค่ะสีเข้มเข้มค่ะเอาละค่ะก็จะลงไปทอดเลยนะคะ ทอดด้วยไฟอ่อนๆไปนะคะสักแป๊บเดียวค่ะพอให้เขาฟอร์มตัวเราก็กลับข้างค่ะ1 2 3ปึ๊บนี่ไข่เจียวไชโป๊เนี่ยไฟต้องอ่อนจริงๆค่ะถ้าไฟแรงค่ะแป๊บเดียวค่ะสีเข้มปัดเลยก็จะหาว่าไข่เจียวไหม้ อ้าวสุกแล้วค่ะ นี่คะหอมน่ากินตกแต่งด้วยผักชีนิดนึงค่ะและเมนูไข่เจียวไชโป๊นะคะทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยค่ะทำกินทุกวันไม่มีเบื่อค่ะเมนูนี้ลองทำตามตวงดูนะคะรับรอง work ค่ะ
มาถึงคำถามที่คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลวันนี้เป็นแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปอร่อยได้ง่ายๆจากประเทศออสเตรเลียจำนวน3รางวัลคำถามมีอยู่ว่าในเมนูข้าวต้มปลาจักรพรรดิของคุณแจ็คแฟนฉันมาดามตวงใช้ปลาอะไรในการต้มถ้าคิดว่าเป็นปลาเต่าเต้ยพิมพ์ที่1ถ้าคิดว่าเป็นปลาเว้ยเฮ้ยพิมพ์ที่2แล้วส่งต่อมาที่หมายเลข4ตอง1288ปิดรับผลถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้และนี่คือหมายเลขผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วครับ รายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ 28 สิงหาคมเวลาบ่ายโมงครึ่งมาตามตวงไปจ่ายตลาดและชิมบะหมี่เจ้าโปรดของมาดามตวงที่เยาวราชอร่อยแบบตวงมาร่วมเปรี้ยวปิ๊สน้ำลายหกไปกับแกงส้มสูตรพิเศษสำหรับดาราสาวระดับตำนานคุณจิ๊กนวรัตน์ทำตามตวงกับเมนูง่ายๆได้สุขภาพแกงจืดมะระยัดไส้หมูวันพุธที่ 28 สิงหาคมนี้เวลาดีๆบ่ายโมงครึ่งมาดามตวงฟู้ดเวิร์ก
แล้ววันนี้เวลาของรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กก็หมดลงแล้วค่ะ ถ้าใครมีของกินเด็ดๆ ประจำท้องถิ่น หรือร้านอร่อยที่พร้อมจะการันตีนะคะ สามารถส่งมาบอกมาดามตวงเลยค่ะ ได้ที่ SMS ค่ะ 4ตอง1288 ค่ะ แล้วมาดามตวงจะไปหาถึงที่เลยนะคะ แล้วทางรายการก็จะคัดเลือกผู้โชคดี1ท่านเพื่อรับรางวัลจากทางรายการค่ะ หากสนใจติชมรายการก็สามารถติดต่อมาเลยค่ะ ได้ทาง Facebook Twitter หรือ Instagram นะคะ วันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้ายาโกะมาริกาดนะคะ บริษัท TUF ค่ะ น้ำดื่มผลไม้ชบา พันรายจิวเวลเลอร์สยามพารากอนค่ะ สเปรย์ปรับอากาศ King Stella นะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวชเวลลิงค่ะ อย่าลืมนะคะ ความอร่อยอยู่ที่ไหน มาดามตวงอยู่ที่นั่นค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่พุธหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก